สามสิบ เคล็ดลับความสำเร็จจากโทนี่ โรบิน ข้อ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายชัดเจน เป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุความสำเร็จ จงคิดให้ใหญ่เข้าไว้ อย่าจำกัดศักยภาพของคุณ คิดใหญ่และทำใหญ่เท่านั้น ข้อ สอง อารมณ์เป็นปัจจัยสำคัญที่จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ อารมณ์คือชีวิต ชีวิตก็คืออารมณ์ เพราะฉะนั้นหากเราล้มเหลวในชีวิตก็เท่ากับว่าเรามีบางอย่างที่ติดค้างกันเรื่องอารมณ์ เช่น มีอารมณ์โกรธในอดีตเกี่ยวกับเรื่องเงิน มีอารมณ์น้อยอกน้อยใจ มีอารมณ์เกลียดเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรก็ตาม หากมันล้มเหลว นั่นแปลว่าคุณภาพชีวิตก็ล้มเหลวเช่นเดียวกัน ข้อ สาม ความเชื่อมีอำนาจในการกำหนดการกระทำของเรา เพราะความเชื่อมีอำนาจในการกำหนดการสื่อสารของเรา เรามักจะสื่อสารในแบบที่เรามีความเชื่ออยู่เสมอ หากเรามีความเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันยาก ฉันทำไม่ได้ เราก็จะมีการสื่อสารในร่างกายของเรา จิตใจของเรา ผ่านอารมณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆ และแสดงเป็นพฤติกรรมว่าเราไม่สามารถทำได้จริงๆ แต่หากเรามีความเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ทุกอย่างนั้นจะสื่อสารกับเราว่าเราทำได้ ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้น เราจะมองเห็นมันเป็นโอกาส เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อ ข้อ สี่ มีการพัฒนาทักษะในการจัดการกับความกลัว การเรียนรู้ที่จะเอาชนะความกลัว เป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพ กลัวล้มเหลว กลัวยากจน กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวขาดแคลนเงิน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นความกลัว เราจะต้องรับมือกับมันให้ได้ เราควรจะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น เรียนรู้ และปรับตัว นั่นคือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้เรารับมือกับความกลัวได้ บางคนกลัวมากมายจนมีข้อจำกัดในชีวิต จนไม่สามารถทำอะไรได้ บางคนยึดติดในแผนและก็กลัวล้มเหลว แต่คนที่ยืดหยุ่นเท่านั้นและสามารถปรับตัวได้ จะเป็นคนที่ไปต่อได้เสมอ ข้อ ห้า การบรรลุความสำเร็จไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเพียงอย่างเดียว หลายคนคิดว่าต้องมีเงินเท่านั้นจึงจะมีความสุข การมีเงินเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ การเข้าใจและการสื่อสารกับตัวเราเอง เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เรารัก และใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งนั้น ข้อ หก ความมั่นใจเป็นพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จ หากคุณมั่นใจแล้วด้วยท่าทาง อารมณ์ ความรู้สึก และความคิดคุณ ศักยภาพของคุณจากภายในจะเปิดเผยขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และเมื่อศักยภาพถูกเปิดเผย เราใช้ศักยภาพนั้นอย่างเต็มที่ เราก็จะเกิดความเชื่อ และเมื่อเรามีความเชื่อ การกระทำย่อมสอดคล้องกับความเชื่อ ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เรียกว่า success cycle หากเราสร้างความสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นหมายความว่าเรากำลังสร้างไซเคิลแห่งความสำเร็จอยู่ ในขณะเดียวกันหากเราไม่มั่นใจ เราก็จะไม่สามารถเปิดเผยศักยภาพตัวเราเองได้ และเมื่อนั้นเราก็จะไม่เชื่อว่าเราสำเร็จ พอเราไม่เชื่อว่าเราสำเร็จ การกระทำก็จะขัดแย้งกัน และสุดท้ายก็จะเป็นไซเคิลของความล้มเหลวเช่นเดียวกัน ข้อ เจ็ด ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ จงทำงานให้หนักเข้าไว้ ข้อ แปด จงมุ่งเน้นไปที่การควบคุมสภาวะจิตใจและอารมณ์ของตัวเอง โทนี่ โรบินเชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน การพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ การจัดการกับความกลัวและข้อจำกัดต่างๆ รวมไปถึงการสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นตัวเองอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้ โทนี่ โรบินยังได้แนะนำว่าการฝึกทำสมาธิจะทำให้เราเข้าใจกลไกของสมองและร่างกาย จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว การใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายและการมีความสุขคือ สิ่งที่ทุกคนสามารถไขว่คว้าได้ด้วยการทำงานหนัก การมีวินัยในตัวเอง ข้อ เก้า ถ้าคุณรู้จักตัวเองอย่างดีพอ และสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่คุณจะบรรลุความสำเร็จเท่านั้น แต่คุณยังสามารถมีความสุข ความพึงพอใจในชีวิตด้วย ผลที่ตามมาคือคุณมั่งคั่งร่ำรวย ข้อ สิบ โทนี่ โรบินเชื่อมั่นในพลังของการใช้ความคิด เขาเชื่อว่าเราจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย การมีความเชื่อว่าเราสามารถบรรลุเป้าหมายได้แน่นอน จะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ ให้เราก้าวผ่านอุปสรรคได้ แม้ว่าจะเจอแรงกดดันอะไรก็ตาม แต่เราก็จะผ่านมันไปได้ ข้อ สิบเอ็ด จงเน้นสร้างธุรกิจที่สร้างประโยชน์และให้คุณค่ากับผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อสร้างแค่เงินเท่านั้น คุณจะมีความสุขเมื่อมีเงินก็จริง แต่คุณจะมีความสุขและมีคุณค่ามากกว่า ที่คุณได้มอบประโยชน์บางอย่างให้แก่ผู้อื่น ข้อ สิบสอง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลว มันต่างมีรูปแบบที่ช่วยให้คุณล้มเหลวหรือว่าประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่คุณจะต้องหารูปแบบของมันให้พบ ทุกอย่างมีรูปแบบของมัน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความสัมพันธ์ แม้แต่การดูแลสุขภาพร่างกาย ข้อ สิบสาม การตั้งเป้าหมายที่เจาะจงและชัดเจน จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ ระบุก่อนว่าคุณต้องการอะไร จากนั้นระบุแผนที่ชัดเจน จากนั้นระบุ deadline ที่ต้องการได้มัน สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องระบุ deadline ด้วย และจงมีทัศนคติเชิงบวกต่อเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณสามารถลงมือทำทุกอย่างให้เข้าใกล้เป้าหมาย คุณจะสามารถสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ข้อ สิบสี่ ใช้พลังของการมองเห็นภาพหรือว่า visualization การมองเห็นภาพความสำเร็จในหัวของคุณ จะช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้คุณปฏิบัติตามแผนของคุณ ข้อ สิบห้า มีความสมดุลในชีวิตระหว่างการงาน ความรัก การเงินและเวลาส่วนตัว ข้อ สิบหก คนส่วนใหญ่มักจะต้องการที่จะเข้าหาความสุขและความสำเร็จ โดยไม่อยากจะผ่านช่วงเวลาที่ตัวเองรู้สึกไม่ชอบ นั่นก็คือปัญหาอุปสรรคต่างๆ คนส่วนใหญ่ต้องการไปถึงจุดที่ได้รับความสำเร็จ โดยไม่คำนึงว่าจะต้องทำอะไรมาก่อน กว่าจะได้รับมัน เคล็ดลับความสำเร็จก็คือการยินดีผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วพัฒนามันจนกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณจะต้องเต็มใจเดินผ่านฤดูกาลต่างๆ จึงจะเจอความสำเร็จที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงได้ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นปัญหา ความอึดอัด ความกดดัน แต่เชื่อเถอะว่าทั้งหมดทุกฤดูกาลนี้มาเพื่อให้คุณเติบโตโดยเฉพาะ ข้อ สิบเจ็ด พลังงานเท่ากับพลังชีวิต คุณจะต้องเข้าถึงระดับของร่างกายที่ทรงพลัง อย่างไร้ขีดจำกัด จงดันพลังงานขึ้นมา เพราะว่าเมื่อคุณพลังงานต่ำ อารมณ์ ความเชื่อ ความรู้สึก และการกระทำก็จะต่ำตามไปด้วย ข้อ สิบแปด จงไว้วางใจกระบวนการ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในรูปแบบของการประสบความสำเร็จ ไม่ว่าด้วยศาสตร์อะไรก็ตาม จงไว้ใจมัน หลายคนพอมีเหตุการณ์ที่ผันผวนไม่เป็นใจ ก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะมีความเชื่อใจได้กับตัวเอง และกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นจงอย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ไว้วางใจในกระบวนการ จงถามตัวเองว่าวันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้วหรือยัง ในรูปแบบที่คนสำเร็จเขาทำกัน ข้อ สิบเก้า ทุกปัญหาที่มนุษย์สร้างขึ้น แก้ได้หมด ทุกฤดูกาลที่คุณเดินทางผ่านมา มันมีอารมณ์ที่น่าจดจำ มันมีบางเรื่องที่น่าจดจำและมองหาเป็นบทเรียน โดยเฉพาะสิ่งที่คุณได้รับมา หากคุณได้รับมาแล้วคุณตีความหมายผิดเพี้ยน สิ่งนั้นก็จะเจ็บปวดและทำร้ายคุณ แต่หากฤดูกาลต่างๆที่คุณเดินทาง คุณเก็บเอาอารมณ์ที่ดี สร้างความหมายที่ดี มองหาบทเรียนที่ดี ทุกอย่างสามารถแก้ปัญหาได้ ข้อ ยี่สิบ ในแต่ละวันเราใช้เวลาคิดถึงอะไรมากกว่าระหว่าง สิ่งที่เราควบคุมได้ หรือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราคิดถึงอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต เราคิดถึงสิ่งที่เรามี หรือว่าเราคิดถึงสิ่งที่เราไม่มี คนที่เขาประสบความสำเร็จและร่ำรวย และก็ยังมีความสุข เขาให้ความสำคัญกับการชื่นชม การกตัญญู การสำนึกรู้คุณ ข้อ ยี่สิบเอ็ด คนเราส่วนมากมักจะมองเห็นแต่สิ่งที่เราไม่มี ขาดแคลน มีปัญหา แทนที่เราจะมองหาสิ่งที่เรามีอยู่ และชื่นชม สำนึกรู้คุณ ต่อสิ่งที่เรามีอยู่ ข้อ ยี่สิบสอง คุณจะเติบโตขึ้นเพราะคุณถูกทดสอบ บางคนชอบไปมองหาสิ่งที่ไม่ควรจะทำ คนส่วนใหญ่มักจะเปิดรับเมล็ดพันธุ์จากคนอื่นก็คือสังคมจากโลกภายนอก มันเป็นช่วงเวลาของการทดสอบ ในช่วงเวลาของการทดสอบมีความไม่แน่นอน มีความตื่นเต้น มีความเสียใจ มีความอึดอัด และบางครั้งก็มีความแน่นอน เวลาที่ทุกอย่างคาดการณ์ได้ ทุกอย่างก็จะตายด้านไปหมด การเดินทางที่แท้จริง คุณไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือ คุณจะต้องมีความสุขในทุกๆครั้งที่คุณเดินทาง คุณจะได้พบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ก็ต่อเมื่อคุณผ่านบททดสอบในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต ยี่สิบสาม คุณภาพชีวิตของเรามักจะถูกกำหนดด้วยความหมายที่เราให้ต่อสิ่งต่างๆ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณเจอฝนตก บางคนก็บอกว่าฝนตกมันน่าเบื่อที่สุด มันทำให้เราเปียก แต่บางคนบอกว่าอากาศดีจังเลย เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของเราอยู่ที่คุณภาพของการให้ความหมายต่อสิ่งต่างๆ เราให้ความหมายว่าสิ่งนั้นดีหรือเลว นั่นก็แปลว่าผลลัพธ์นั้นก็จะดีหรือเลวด้วย ความหมายที่เราให้ต่อสิ่งต่างๆ จะเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตเรา กำหนดอารมณ์ของเรา และกำหนดความเชื่อของเรา และหมายถึงการกำหนดรูปแบบของเราด้วย จงฉลาดที่จะใช้การตีความหมาย สนับสนุนให้ตัวเอง มีบทเรียนที่ดี มองหาเพชรในประสบการณ์ ยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปัญหาต่างๆนานาอุปสรรค แต่จงเลือกอย่างมีสติจงมีทิศทาง โชคชะตาไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ในวันนี้ แต่มันคือสิ่งที่คุณเชื่อ มันคือสิ่งที่คุณรู้สึก มันคือสิ่งที่คุณมีอารมณ์ร่วม มันคือสิ่งที่คุณโฟกัส อะไรก็ตามที่คุณโฟกัส สิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่ หากคุณโฟกัสไปที่ความเสียใจ ความขาดแคลน หนี้สิน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ยี่สิบห้า เวลาที่คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็อาจจะรู้สึกดีตื่นเต้นสักพัก แต่เชื่อเถอะว่าความก้าวหน้าเป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป ความก้าวหน้าเท่านั้นทำให้คุณมีความสุข และตัวตนจากความก้าวหน้านั้นก็ทำให้คุณมีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้อะไรบางอย่าง แต่คุณไม่สามารถค้นหาตัวเองเจอว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเองมีความสุขอะไร ตัวเองรักอะไร สิ่งนั้นไม่เรียกว่าความสุขที่แท้จริง ยี่สิบหก สิ่งที่เราลงมือทำเป็นผลกระทบโดยตรงจากสภาวะอารมณ์ที่เราเป็นอยู่ หรือว่า emotion state ถ้าเรากำลังอยู่ในอารมณ์โกรธ แน่นอนว่าเราก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากสิ่งที่เรามี คนสองคนเวลาโกรธจะมีการแสดงออกที่แตกต่างกัน นั่นก็คือรูปแบบ บางคนโกรธอยู่ในใจ บางคนโกรธแบบแสดงออก ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน action วิธีเร็วที่สุดคือเปลี่ยนสิ่งที่เราโฟกัส และใช้ meaning หรือว่าการให้พลังกับความหมาย ย้ำนะครับ อยากเปลี่ยนการลงมือทำให้ย้ายโฟกัส และให้ความหมายใหม่ คุณจะย้ายพลังไปยังจุดที่คุณต้องการมากกว่า มากกว่าสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ยี่สิบเจ็ด คุณภาพชีวิตของเรามาจากสิ่งที่เราโฟกัสและให้ความหมายมัน คุณภาพชีวิตของเรามาจากการตอบสนองและลงมือทำอย่างไรต่อสถานการณ์นั้น ยี่สิบแปด จักรวาลไม่ได้กลั่นแกล้งคุณให้คุณเจอความอึดอัด ความท้าทาย ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร จงจำไว้เสมอว่าจักรวาลส่งบททดสอบเพื่อให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นใคร จักรวาลส่งบททดสอบเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร หน้าที่ของคุณคือเตรียมตัวเองให้พร้อมทุกฤดูกาลที่คุณจะต้องเดินทาง จงผลักดันตัวเองทุกวัน เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่คุณจะคาดหวังได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ยี่สิบเก้า ถ้าคุณดูแลตัวเองดี เตรียมตัวเองมาดี เมล็ดพันธุ์คุณพร้อม คุณตั้งตารอผลลัพธ์ได้เลย ไม่ว่าจะเจอพายุอะไรก็ตาม แต่คุณสามารถรับมือกับมันได้ทั้งหมด วิธีการที่คุณจะเชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะไม่เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว คุณจะต้องลงทุนในตัวเอง ทำซ้ำให้เชี่ยวชาญ และไม่เอาอารมณ์มาตัดสินอะไรก็ตาม และเมื่อคุณสามารถทำได้แบบนี้ คุณก็จะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ข้อ สามสิบ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ ให้เริ่มต้นจากความเรียบง่ายเข้าไว้ อย่าให้ความซับซ้อนเป็นศัตรูของการลงมือทำ ยิ่งขั้นตอนมากเท่าไหร่ คุณยิ่งไม่ลงมือทำ ยิ่งเสียพลังงานมากเท่าไหร่ คุณยิ่งไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นเริ่มให้มันเรียบง่าย เล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าทำซ้ำๆ การทำซ้ำจะทำให้คุณจดจำมันได้ และเป็นปรมาจารย์ของความสำเร็จ และที่สำคัญใส่อารมณ์เข้าไปในสิ่งที่คุณทำ หากคุณอินกับสิ่งที่คุณทำ จะสามารถทำให้คุณเข้าถึงมันได้ และเมื่อคุณเข้าถึงสิ่งที่คุณกำลังทำได้ คุณจะสามารถกำหนดโชคชะตา ชีวิต การงาน ความสัมพันธ์ และสุขภาพของคุณได้ และที่สำคัญจงใช้จิตใจและร่างกายรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อคุณมีอารมณ์ร่วมแล้ว จงใช้ร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์นั้น อารมณ์ที่คุณอินกับสิ่งที่คุณทำแน่นอนว่าเมื่อคุณทำซ้ำและอินกับสิ่งที่คุณทำมันจะทำให้คุณสร้างความรวดเร็วในการสร้างการประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนทั่วไป และสำหรับคนนะครับที่ชื่นชอบเรื่องของการใช้จิตวิทยาในการสื่อสารในการพูดกับคน รับมือกับคน อย่างรู้คน สะกดใจคน ตอนนี้มีอีบุ๊กออกมาแล้วนะครับ คือจิตวิทยาลับสะกดใจคนทำให้คุณประหยัดไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ และตอนนี้ครับเรารวบรวมทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อครับ ที่สามารถใช้ได้จริงเลยในทุกสถานการณ์ จากประสบการณ์โอป้าเองตลอด สิบสี่ ปีนะครับ ในวงการขายการเจรจาต่อรองและการโน้มน้าวใจ ถ้าใครชอบนะครับก็ทัก ไลน์ แอด แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอครับ โปรโมชั่นตอนนี้เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา เอ็น แอล พี ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา เอ็น แอล พี และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ